มีกรณีแบบนี้นะครับผมใช้คำว่า นครปฐมโมเดลครับ เพราะว่ามันมีอีกหลายจังหวัดครับ เหตุตามมาจากที่วันหนึ่งมีการ ท้าทายว่าให้มึงไปแจ้งความโดยตรงให้มึงไปแจ้งความโดยตรง ก็ วันนี้ก็แจ้งโดยตรง เพิ่มหลักฐาน เพิ่มหลักฐาน นะครับเพิ่มหลักฐานนะครับ ซึ่ง มีทีมทนายนะครับไปชัดเจนอันนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นแล้วครับไม่ใช่เรื่องเล่นแล้วครับ คนเหล่านี้เขาชอบไอ้พวกที่มันท้าทายเนี่ยคนเหล่านี้เขาชอบครับ ประมาณว่าเกิดเป็นคนมันจะเก่งกว่ากันได้ยังไงวะ เกิดเป็นคนมันจะมีใครเก่งกว่ากันได้ไหมเนี่ยในเรื่องเดียวกัน ไม่มีใครเก่งกว่ากันครับ ถ้ามันเกี่ยวกับกฎหมายก็ไม่มีใครเก่งกว่ากันแต่ฝั่งหนึ่งเขาจบเนติบัณฑิตผมก็คิดว่าฝั่งนี้เก่งกว่า <laughs> ผมก็ต้องมีหลักยึดนะครับ ดังนั้นอย่าโมโหครับอย่าดำเนินชีวิตตัวเองด้วยความโมโห อย่าดำเนินชีวิตตัวเองภายใต้ความเกลียดชัง อย่าดำเนินชีวิตตัวเองภายใต้ความ พยาบาทครับ มันไม่นำมันไม่นำชีวิตของท่านไปทางเจริญ เอ้า ถ้าอยู่ภายใต้ความโกรธเนี่ย มันมีใครโกรธแล้วก็ไปทางเจริญไหมครับ มีใครโกรธแล้วไป ไปใส่บาตรไหมครับมีใครโกรธแล้วไปไปล้างกุฏิไหมครับมีใครโกรธแล้วไปล้างห้องน้ำพระไหมครับ มีใครโกรธแล้ว ไป ไปทำ ทำกุศลไหมคนโกรธเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ครับอารมณ์ อารมณ์เป็นที่ตั้ง อารมณ์มาจากไหนครับมาจากความคิด ความคิดดีคุณจะโกรธไหมล่ะ ถ้าคุณโกรธคุณจะทำไง เออถ้าคุณอารมณ์ดีคุณจะทำยังไงครับ ไม่อารมณ์ดีสวัสดีครับผมขอต่อยหน้าคุณนะครับแล้วก็ยิ้มเอ้ยขอต่อยหน้าไงนะฮะมีไหมฮะไม่มี ถ้าอารมณ์ดีคิดดีเนี่ยคำพูดคุณจะดีการกระทำของคุณจะดี ถ้าคุณคิดดีคุณไม่ด่าลุงพล ถ้าคุณคิดดีอยู่คุณไม่ทำลายลุงพลถ้าคุณคิดดีอยู่เนี่ยคุณไม่ ที่จะ ทำเหมือนจะพยาบาทลุงพลเนี่ยถ้าคุณคิดดีมันจะพยาบาทได้ยังไง ผลจากคุณคิดไม่ดี วันนี้ คือวิบากของคุณ มันเป็นวิบากวิบากแปลว่าผล แสดงว่าการกระทำของคุณเนี่ยคือการกระทำมโนกรรมของคุณไม่ดีคุณก็เลยวจีกรรมมาด่าลุงพลทุกวันทุกวัน แสดงว่ามันมาจากความคิด เอาแล้วคุณลองคิด คิดดีคิดสงบ คุณก็นั่งสมาธิหน้านี่นะ เนี่ยคือคิดดี วาจาดับ กายก็เต็มไปด้วยศีล ถ้าคุณคิดดีคุณไม่ไปฆ่าสัตว์ คุณจะเมตตาเขา ถ้าคุณคิดดี คุณจะไม่ไปลักทรัพย์ มีแต่ให้คนอื่น ถ้าคุณคิดดี คุณไม่ไปผิดลูกผิดเมียคนอื่น ถูกต้องไหม ถ้าคุณคิดดี คุณคงไม่โกหกคนอื่น ทางวาจามันจะไป ถ้าคุณคิดดี คุณคงไม่ไป อันนี้จะข้อนี้เวลาคนท่องเนี่ย เวลารับศีลเนี่ย เขาจะเงียบ สุราเมระยะมัชชะ ก็คือ สุราเป็นระยะระยะ หมายถึงว่าถ้าคุณคิดดี เกรงกลัวต่อบาปมาก ข้อศีลข้อห้าคุณก็ต้องได้ แต่ถ้าคุณบอกว่า เออ เป็นระยะระยะแล้วกัน ก็แล้วแต่ครับ ก็ถือศีลได้สี่ข้อก็ดีกว่า ดีกว่านะฮะ เนี่ยแบบนี้ ที่คุณด่าว่าลุงพลมา เป็น เป็นปีหรือยังเนี่ย นี่แหละครับ คือผลครับ หมายความว่าผลนี้ไม่ใช่ผลคุณทำลายลุงพลครับ แต่ว่าผลเขาเรียกว่า ทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลอย่างนั้น ผลคืออะไรครับ สมมุติว่า สิ่งที่คุณถูกกระทำวันนี้ แล้วอาจจะนำไปสู่ปัญหาใหญ่คือคดีฐานฉ้อโกงประชาชนมันสำเร็จเนี่ย คุณรู้สึกเสียใจ คุณรู้สึก หรือคุณ คุณจะรู้สึกตื้นตันใจ ผมว่าคุณรู้สึกไม่สบายใจเสียใจ ใครเสียใจต่อครับ ครอบครัว คนรักของคุณต้องเสียใจ สมมติว่าอารมณ์อาการของครอบครัวของคุณทุกข์ทรมานใจ คุณเสียใจ อารมณ์นี้นะครับ เขาเรียกว่า สิ่งที่ลุงพลป้าแตน และลูกของเขาเคยมีความรู้สึกอย่างนี้ เขาเรียกว่าผลนี้ เขาเรียกว่าผล ผลคือความเจ็บปวด ความทุกข์ใจทรมานใจในเรื่องต้องขึ้น ต้องเป็นคดีคงคดีความเนี่ย มันเป็นผลที่ลุงพลป้าแตนเขาเคยเจอแบบนี้มาก่อน ที่คุณทำให้เขาทุกข์ใจเดือด ทุกข์ใจไม่สบายใจสมมติว่ามันเกิดขึ้นคุณก็เกิดความทุกข์ใจไม่สบายใจนั่นคือผลเดียวกัน แต่อาจจะไม่เกี่ยวข้องต่อเนื่องกัน จากลุงพลก็ได้แต่อะไรก็ได้แต่มันเกิดลักษณะเดียวกัน แล้วคุณก็ ไม่สบายใจทั้งหมดคนรักคนอะไรไม่สบายใจ นี่เขาเรียกว่าผล แล้วมันนานมากที่มีการท้าทายกันอย่างนั้นอย่างนี้ บางอย่างมันต้องใช้เวลา บางอย่างมันต้องใช้เวลาผมไม่ได้บอกว่าคุณผิดนะครับแต่ว่าลักษณะ ปรากฏการณ์มันดำเนินมาถึงวันนี้ไง ก็คือ นครปฐมโมเดล รูปแบบแบบนี้มันยังมีอีกหลายจังหวัดนะครับ บุรีรัมย์ก็มี แล้วจังหวัดอะไรอีกนะผม ผมไม่ไม่รู้ว่ามันถ้าจำไม่ผิดมันมีกี่จังหวัดครับ ตอบเฉยๆนะครับว่ากรณีนี้เรื่องการบริจาคมีกี่จังหวัด แต่ตรงนี้นครปฐมโมเดล ผมฟังจากคนนิรนามรู้สึกว่า บางจังหวัด คนนิรนามบอกว่า มีภรรยา ไปร่วมมืออย่างนั้นอย่างนี้ด้วยอันนี้ผมไม่รู้นะ แต่ว่าอันนั้นน่าจะเป็นจังหวัดอื่นแต่ตรงนี้ ที่นครปฐมโมเดลเนี่ย น่าจะเป็นอีกกรณีหนึ่งผมก็ไม่ได้รู้รายละเอียดลึกนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมฟังเนี่ย มันมีหลายเรื่องมาก คนนิรนามพูดเรียกว่า คนนิรนามพร้อมที่สมมติว่าคนคนนี้ ขึ้นไลฟ์สด พูดอะไรไป ถ้ามันไม่ตรง คนนิรนามจะแคปแล้วก็ส่งไปให้สารวัตรทันที เมื่อกี้บอกไปแล้ว หมายความว่า โกหกเมื่อไหร่ แคป วิดีโอบันทึกหน้าจอนี้จะส่งไปให้สารวัตร คนนิรนามเขานับมาแล้วต่างกรรมต่างวาระเยอะมาก เช่นไลฟ์ปุ๊บถ้าผิดจากการอาจจากหลักการนี้ แคปส่ง บันทึกส่งบันทึกส่ง บันทึกส่งไปเลยโอ้สมัยนี้มันทันสมัยอย่างนี้นะ เรียกว่า อันนี้คือเป็นวัตถุพยานเลย การไลฟ์สดการบันทึกหน้าจอเป็นวัตถุพยานชั้นดีเลย คนนิรนามเขาบอกว่า สบายมากอยู่ที่ไหนก็ สามารถดูได้แล้วก็ดูว่า พูดนั้นน่ะพูดที่พูดไปน่ะผิดหรือถูก ก็จะเจอคำว่านำความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ทุกวัน คุณนิรนามบอกว่านำความเท็จอ่าวันนี้มีนำความเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์ไหมแกก็จะ ส่งไป ส่งไปโอ้ว่ะ ตายแล้ว อย่างนี้ก็แย่สิ <laughs> อย่างนี้ก็แย่สิ โอ้นะวันนี้ฟังคนนิรนามคือเป็นเป็นเป็นคนที่มีความสุขมากเท่าที่ฟังแกพูดวันนี้นะลองไปติดตามดูนะครับ นะครับหลายประเด็นมากนะครับ เรียกว่า ฟังฟังแล้วโอ้โหครับฝั่งตรงข้ามคนนิรนามเรียกว่า โอ้โหเละเทะเลยครับ เละเทะ นะฮะ ดังนั้นวันนี้ก็ถือว่า เป็นการไปโดยตรงแล้วก็มอบหลักฐานที่มันมีประจำมีมากมายเข้าไปอีก ทีมทนายไปนักข่าวก็มาครับช่อง ช่องหลายสีก็มาครับ ช่องหลายสีก็มา อ้าวดังแล้วทีเนี้ยอยากดังสมใจดังแน่ ถือว่าได้ทำอย่างสมบูรณ์แบบครบถ้วนสมบูรณ์ นะครับ คือการแจ้งตรง คือ กรณีเป็นคดีแบบนี้นะครับ ใครๆก็กล่าวโทษได้ไม่จำเป็นต้องเขาเป็นผู้เสียหาย ดังนั้นคนนิรนามไม่ใช่เป็นผู้เสียหายครับ เพราะคนนิรนามไม่ได้ โอนเงินเข้าไป แต่คดีนี้เป็นคดีอาญาแผ่นดิน คนในแผ่นดินนี้ขอให้เป็นคนไทย กล่าวโทษได้ หมด แต่นั้นคนนิรนามก็จะเป็นคนกล่าวโทษเพราะคนนิรนาม สนใจแล้วคนนิรนามค่อยๆเก็บหลักฐานไงครับดังนั้น ทุกวันนี้คนทำฐานฉ้อโกงประชาชนมีเยอะมากนะครับแต่ว่า ไม่มีใครไปไปสนใจหรือจะไป รวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ไปกล่าวโทษไงครับ แต่กรณีนี้ ไม่รู้ล่ะ ก็คนบางคน ทำให้ เอฟ ซี ลุงพลรู้แล้วว่าเขา มุ่งทำร้ายใคร คุณก็มีตัวตนขึ้นมา ดังนั้นการถูกจับตาคุณจึง มีความจำเป็นที่ต้องถูกจับตา คุณเคยต่อต้านเคยทำลายลุงพลในเรื่องเงินบริจาค คุณเคยเล่นเงินบริจาคไม่ได้ลุงพลทำถูกต้อง ก็พยายามที่จะมาเล่นว่าเอาเงินไปใช้ผิดประเภทจำได้ไหม นี่คือความพยายามนะครับ นี่คือความพยายาม ดังนั้นเพราะคุณตามเรื่องนี้บ่อยๆจนดัน ดันนะ อันนี้ต้องเรียกว่า เคราะห์กรรม เคราะห์ซ้ำกรรมซัด จู่ๆชื่อของคนนี้กลับไปเกี่ยวข้องกับหลาย หลายเหตุการณ์แล้ว ทุกเหตุการณ์ไปจบที่การรับบริจาค เปิดรับบริจาค เอ้า ถ้าอย่างนี้ คุณทำลายฝั่งเราหลัดๆอยู่เนี่ย แต่คุณไปมีเรื่องเกี่ยวข้องกับบริจาค ดังนั้นความสนใจมันก็เลยเกิดขึ้น คนนิรนามเป็นคนหนึ่งที่สนใจก็เลยเกาะติดเรื่องของคุณมาเงียบๆ เกาะติดมาเงียบๆ ไม่ให้รู้ ถ้าคนนิรนามไม่ได้สนใจ คนนิรนามก็ไม่ตั้งใจที่จะเก็บหลักฐานสิ ถ้าคนนิรนามไม่สนใจป่านนี้คงไม่มีใครสนใจ ผมเชื่อว่าไม่มีใครสนใจ หนึ่งครับ ไม่มีใครอยากแตะต้องคุณ ไม่มีใครอยากมีเรื่องกับคุณแน่ ผมเชื่อ นะ ยกเว้นคนนิรนาม เขาไม่กลัวคุณ คนนิรนามเขาไม่กลัวคุณ รู้ยัง ก็คงรู้แล้วแหละ ที่พยายามเอะเอะอะโวยวายข่มขู่หรือเอะอะโวยวายและอย่างนั้นอย่างนี้ทำให้เสียงดังไว้ก่อนเนี่ย หลายคนก็เรียกว่าปอดแหก บางคนก็โอ้ตายแล้ว ยกเว้นคนนิรนาม ผมเคยพูดว่าคุณรู้ไหมว่าคุณกำลังสู้อยู่กับใคร ก็ตอนนี้ก็ ก็รู้แล้วล่ะ แล้วก็คงคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ละ ปะทะเต็มๆแล้ว คนนิรนามไม่กลัวคุณเลย มีอะไรที่คนนิรนามจะกลัวคุณ แต่คนนิรนามเขามีหลักฐานเด็ด ถ้าเขาพูดขนาดนี้ไม่มีหลักฐานเด็ดเขาจะมาหาพระแสงอะไรครับ เขาจะเสียเวลาเวลามาทำไม เขาจะเอาตัวเองมาเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางทำไม ถ้าเขาไม่มีหลักฐานเด็ด หลักฐานเด็ดเขาบอกแล้วนะครับ คือการสัมภาษณ์เสียงสัมภาษณ์ของเจ้าของบัญชีครับ แค่นี้ก็ตาย ดังนั้นเมื่อทุกอย่างฝั่งนี้เขาทำงานเรียบร้อยสมบูรณ์แบบแล้ว เห็นฝั่งคุณนินามเขาบอกว่าประมาณกี่วันไม่รู้นะผมจำไม่ได้ หลังจากนี้ นะครับก็รอติดตามนะครับ ถ้าทุกอย่างเข้าข้อหมดว่ามันมีลับลมคมในเช่นมีเงินเข้าจริงแล้วมีเงินมากกว่าที่อ้างจริงมันก็เรียกว่า ปกปิดข้อเท็จจริง ต่อประชาชน ก็ฐานฉ้อโกงประชาชน ส่วน คุณพูดอะไรจนให้คนอยากโอนมาให้คุณเนี่ย มันต้องมีวิธีจูงใจ เช่นเอาคนที่ ไม่ปกติ เพื่อจะให้เห็นว่า น่าสงสารนะ หรือวิธีการพูดมันต้องมีแรงจูงใจครับ คนจะโอนเงินถ้าไม่มีแรงจูงใจดีเขาไม่โอนเงินหรอก เอ้ย ผมบริจาคนะครับผมจะเอาไปกินเหล้าพรุ่งนี้ครับผมเอานะคนใจดีโอนมาหน่อยครับผมจะไปกินเหล้า หมาตัวไหนเขาจะโอนให้ครับ อาจารย์หมาจะโอนได้ไง อาจารย์หมาไม่มี เอ ที เอ็ม เออใช่ใช่นะอ้าวคนไหนเขาจะโอนให้ครับ นะครับ แสดงว่ามีแรงจูงใจ แรงจูงใจที่ เป็นเหตุให้คนโอนมานั่นคือ นั่นคือสาระสำคัญ แต่ถ้าโอนมาแล้วปกปิด ข้อเท็จจริงเช่นเงินเข้าเป็นแสน สมมติ แต่มาบอกว่า ได้เงินรับบริจาคแค่สามหมื่นใช่ไหม จบเลยนะ ทำไมฮะอ้าว หลักฐานก็ง่ายๆครับ ไป เช็คในธนาคารในระยะเวลาที่ประกาศเงินเข้าเท่าไหร่ถอนมีการถอนกี่ครั้ง เพราะว่า คนนิรนามบอกว่า อ้างเงินแค่สามหมื่น และคนนิรนาม มีข้อมูลเด็ดว่ามีการ รับสารภาพว่า มีเงินเข้ามาก่อนนั้นอีก และมีคนมาบอกให้กดออก นี่คือปัญหาของเรื่องนี้ครับก็คือ น่าสงสาร คนเหล่านั้นนะ เจอคนนิรนามเข้าไปรอบคอบ ชัดเจนเฉียบขาด ตายครับ ตายเลยนะ อันนี้ผมก็วิเคราะห์ตามสิ่งที่ได้ยินได้ฟังมานะครับ บอกได้เลยว่า รอสักรอก่อน รอสักระยะหนึ่งนะครับ หลักฐานหลักฐานเน็ต หลักฐานเด็ดได้เข้าไปแล้ว อันนี้ผมหมายความว่าถ้าคนที่ว่าเนี่ย เขา บริสุทธิ์ใจนะ ผมก็บอกว่าทำไมคุณไม่ไป เอาเอกสารง่ายๆที่เป็นธุรกรรมทางการเงินทั้งหมด เงินเข้ากับกดเข้ากดออกแค่นี้แหละ แค่นั้นน่ะ ส่วนกดเข้าแล้วคุณจะเอาเงินไปให้ใครไม่สำคัญ สำคัญอยู่ที่ว่ามีการบอกยอดว่าได้เท่านี้ แต่มีคนบอกใหม่ว่าได้มากกว่านั้นแต่กดออก นี่คือสาระสำคัญในเรื่องนี้ อธิบายไม่ได้ เขาก็ฟ้องว่า ฐาน ฉ้อโกงประชาชนนี่แหละครับ มันจะมีมาตราชัดเจนนะครับ มันจะมีมาตราชัดเจน นะคือมาตราสามสี่สองถึงสามสี่ สามสี่สาม โดยเฉพาะมาตราสามสี่สาม นะครับ ก็คือ โดยเฉพาะคำว่าปิดบังข้อเท็จจริงต่อประชาชนเนี่ยไม่ ไม่ทำให้ประชาชนรู้แจ้ง นะครับ ไม่ปิดบัง ถ้าเข้าข้อนี้นะครับสามสี่สาม เป็นข้อเดียวในหมวดสามเนี่ยนะครับ ที่ ไม่สามารถยอมความได้ครับ ไม่สามารถยอมความได้ <laughs> ซวยเลยครับ พินาศแล้วครับ คุณทำผิดอาญาแผ่นดินนะ ถ้าคุณมีหน้าที่ตำแหน่งอะไรบางอย่างแล้วมาเป็น โดนดำเนินคดีข้อหาอาญาแผ่นดินเนี่ยโอ้โหนะ รับรองว่าหนักครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอา อาชญากรรมอาชญากรรม ต่อรัฐ หนักไปอีกครับ คุณคืออาชญากรรมต่อรัฐ นะครับ โทษสูงสุดเจ็ดปีติดคุก โทษสูงสุด เจ็ดปีฮะ นะครับ ดังนั้นมีผู้กล่าวโทษเรียบร้อยแล้วก็คือคนนิรนามเป็นคนกล่าวโทษ เพราะคดีอาญาของแผ่นดินไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ เสียหาย ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เสียหายโดยตรง แต่ใครก็ได้เป็นผู้กล่าวโทษ มีหลักฐาน ก็สมบูรณ์แบบนะครับนะ นี่คือเรื่องที่ได้ยินมานะครับ แล้วก็นำมาพูดสองเรื่องนะครับนะ ใช้เวลาไปหนึ่งชั่วโมงครึ่งขอบคุณมากๆนะครับ นะครับ ก็คาดว่านะครับสิ่งที่อาจารย์พูดนะครับก็คือตรงไปตรงมานะครับ เหมือนคนนำมาวิเคราะห์ควย หาเอ่ยชื่อใครที่เป็นบุคคลที่สามให้เสียหายไม่ ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นของฝั่งเราสองคนยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลสองคน มันเป็นเรื่องภายใน แต่มันเสียหายเพราะว่าเรื่องมันไปอยู่กับคนข้างนอกและคนเหล่านั้นคือฝั่งตรงข้ามเราฝั่งตรงข้าม เอฟ ซี พอตอฝั่งตรงข้ามลุงพลป้าแตน ปัญหามันจึง มันจะบานปลายฮะ ปัญหามันจะบานปลาย เป็นประสบการณ์แล้วก็เป็น อุทาหรณ์แล้วทีเนี้ยอุทาหรณ์ต่อไปเนี่ยผมว่า ยูทูบเบอร์สายลุงพลเราต้องขยาด ต้องขยาด นะครับต้องขยาดบางเรื่องนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นผมเชื่อว่า ทุกท่านยังเป็นคนดีอยู่ อย่าเพิ่งไปโกรธไปเกลียดกันนะครับไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ฝั่งใดฝั่งใดนะครับมองกลางๆนิดหนึ่งไว้ก่อนนะกลางๆไว้ก่อนอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปเกลียดชังใครที่มาพูดเรื่องนี้เนาะนะครับขอให้เรื่องมันยุติไวๆนะนะฮะ นะ ยังไม่เข้าไปดูหมอลำที่ว่าดังๆ <laughs> นะอ๋อเมื่อกี้พูดถึงนะ นะ ถ้าเป็นอีสานแบบสมัยก่อนต้องปฐมบันเทิงศิลป์นะโอ้โหครับ นะ เรื่องนี้นะครับผมว่าส่วนตัวผมว่ามันเป็นบุญบุญสัมพันธ์ระหว่างบอสโจ กับน้องเขานะครับ คนเราบางครั้ง อยู่ด้วยความอัตคัดแบบไม่รู้ว่าจะไปยังไงครับแต่ว่าเมื่อเวลาของเขามาถึง เขาจะมีแสงในตัวเองนะเขาจะมีแสงเขาสร้างแสงได้ และสองคนนี้ก็เชื่อว่านะครับ บอสโจแล้วก็ มาเจอเพชรเม็ดงามเขาให้ก็เป็นบุญนำส่งหนุนหนุนนำต่อกันจนดัง ก็ขอให้ทุกทั้งหมดทุกคนนะครับ นะครับก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะนะครับผมเชื่อว่าคนดี ย่อมเจริญ อาจจะบุญเก่าบุญใหม่ก็ขอให้ทุกคนเดินหน้าที่โดยโดย โดยความถูกต้อง นะครับ แล้วก็ อย่าลืมนะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์นะครับไม่ว่าจะเป็นนักร้องไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆนะครับ นักร้องนักแสดงนะครับคุณได้เงินมาจากชาวบ้าน ชาวบ้านรักสนับสนุนคุณอย่าทำให้ชาวบ้าน เขาผิดหวัง อย่าทำให้ชาวบ้านเขา ได้รับผลไม่ดี นะครับ เหมือน เหมือนคนรวยที่สุดในประเทศไทยเนี่ย ธุรกิจของเขา ขายให้คนจนมากกว่าคนจนบริโภค คนรวยไม่ไม่บริโภคของคุณหรอกครับ คนรวยไม่เคยบริโภคของคุณหรอก คุณได้เงินรวย เป็นคนรวยต้นๆของประเทศเพราะคุณขายให้คนจน คุณรู้ยัง ดังนั้นรักคนจนให้มาก คืนคืนความสุขให้เขาเยอะๆ ไอ้คนที่มีมีรวยจากทำธุรกิจครับขายให้คนจนๆเท่านั้นแหละครับขายให้คนจนด้านพื้นล่าง คนจนชั้นกลางไอ้คนคนชั้นกลางนะครับคนด้านล่างเป็นคนสนับสนุนให้คุณรวยขึ้นแค่นั้นเองนะ ดังนั้นก็กรณีนี้นะ มันก็เป็นนานๆนะครับในในประเทศไทยเรานานๆจะมีเรื่องอะไรที่มัน มันบูมขึ้นเช่น โสดอย่างแบดแซดอย่างบอยเนี่ยใครจะไปรู้อะ โอ้รวยกันไปเลยนะ แค่เพลงเดียวรวยไปเลย มีหลายคนนะครับที่ดังเพลงเดียวรวยเลยนะ สมัยก่อนสมศรี ข่าวคราวเงียบหาย ไปสองสามปี นึกว่าไปได้ดี ใครว่าเจ้าของเพลงนะ ปั้งขึ้นมาดังเลยแบบเนี้ย จังหวะ จังหวะคนเรามีหลายแบบนะครับที่จะดังนะมันมีหลายแบบ มาหลายแนวทางนะครับนะครับดังนั้นก็ไม่ว่าจะเป็นใครนะครับที่ประสบผลสำเร็จนะครับเป็นที่รักของชาวบ้านก็ขอให้ความรักนั้นยืนยาว ยินดีกับ ผลสำเร็จของแต่ละท่าน บางครั้งนะครับทุกคนอย่าเพิ่งไปท้อใจนะครับ ไม่แน่นะครับ ท่านเนี่ยอาจจะเปี้ยงป้างในปีหน้าก็ได้ ไม่ใช่ฟ้าผ่าไม่ใช่เดินไปแล้วฟ้าลงนะเปี้ยงป้างอาจจะมีความสำเร็จอย่างหนึ่งอย่างใดอ้าว ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งทุกคนใน ภายในปีนี้ภายในปีนี้ ขอให้ เอฟ ซี ของอาจารย์ ต้องถูกรางวัลที่หนึ่งสักยี่สิบคนนะ นะนะครับ ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งแบบนี้นะครับก็ถือว่าเปรี้ยงป้างได้นะครับนะครับ อ่ะถูกเป็นอ่ะสี่ร้อยสามสิบเก้าคนเนี่ย ภายในสองปีนี้ แม่อยากให้ถูกหวยทั้งสี่รางวัลที่หนึ่งทั้งสี่ร้อยสามสิบหกคนนะ นะฮะ โอเคขอบคุณมากครับผมก็รบกวนได้ชั่วโมงกว่านะครับสองเรื่องนะครับก็นี่คือความในใจของอาจารย์นะครับ ผิดถูกอะไรก็ขออภัยนะครับ แต่อาจารย์อยากพูดนะครับ พูดเพราะรัก ไม่ได้พูดเพราะเกลียดนะครับ ส่วนประโยชน์ที่ได้ในการพูดครั้งนี้ จะมากหรือน้อยก็ไม่เป็นไรนะครับก็ขอให้ความรักของอาจารย์ไปถึงท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย อำนาจศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ อำนาจจากองค์ปู่ปาริจิตนะครับและองค์ปู่ ที่คำชะโนดนะครับที่ทุกคนทั้งประเทศก็รัก แล้วก็ศรัทธานะครับขอให้ท่านเหล่านั้นนะครับ สายนาคนะครับขอให้ท่านนั้นจง ประทานพร ให้ยูทูบเบอร์สายลุงพลและก็ เอฟ ซี ลุงพลพอตอทั้งหมดจงประสบความสำเร็จ มีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนอนหลับให้ได้เงินตื่นนอนหมื่นให้ได้นอนหมื่น นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนนะครับแล้วก็อย่าเจ็บอย่าจนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ